และสำหรับโจทย์เพลงในการแข่งขันสัปดาห์นี้ของผู้แข่งขัน 6 คนสุดท้ายก็คือโจทย์เพลงดังย้อนยุคครับ เรามาชมกันว่าใครจะได้ร้องเพลงอะไรสำหรับการแข่งขันครั้งนี้กันบ้าง
พี่ใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ มาก่อนที่จะเลือกเพลงมาเลือกเบอร์กันก่อนว่าจะได้ร้องเป็นคนเท่าไหร่ตอนนี้เหลืออยู่1 กับ2
ครับ หนึ่งสอง ครับ
<laughs> แล้วแต่ดวงละอ่ะ1 2 2เหรอ
สาธุ หนึ่งครับ อ๋อ
อ่ะชูให้กล้องดูหน่อยจ้าเบอร์1ครับดีใจด้วย
ครับ ได้ครับ
นี่แหละหลังจากเราอยู่หลังๆมานานนะมาคนแรกมั่งจะ
นานครับ อันนี้ก็แลกไปนิดนึง
ได้ประสบ <laughs> โอเคทีนี้มาถึงโจทย์เพลงดังย้อนยุคนะครับเพลงดังย้อนยุคนี่คือต้องย้อนเยอะๆย้อนกันแบบ20ปีเป็นต้นไปกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ก็คือของกั้งเนี่ยคือพี่ว่าก็คือน่าจะยังเป็นแนวแบบ
ครับ
กระฉับกระเฉงมีจังหวะทีนี้เพลงมีจังหวะที่เลือกกันมาเนี่ย2เพลงแรกน่าสนใจเป็นเพลงเรียกว่าซุปเปอร์คลาสสิกอมตะนิรันดร์กาล2เพลงเลยคือเพลงเชื่อฉันกับเพลงเพียงสบตา
ครับ ฮะ
นะครับ
เหมือนเราก็พยายามคิดเพลงที่เรารู้จักและมันเป็นเพลงที่ต้องรู้สึกอมตะด้วยไงฮะเพราะว่ามันเป็นโจทย์เพลงเก่ามากแต่คนสมัยนี้ก็ต้องรู้จักเราก็เลยคิดง่ายๆว่าเรารู้จักเพลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไหนลองเชื่อฉันดูกันนี้
ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง
เชื่อฉันก็มีตอนพี่มาช่า
ให้ฉัน
เอามา
ผิดหวัง
ร้องเป็น cover single เลยก็เลยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อกฉัน เปลี่ยนใจเธอ แต่ต้องเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำเธอยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ เธอหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใครจะซื่อตรง คิดไปยิ่งห่วงและกังวล คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี้แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดและเปลี่ยนใจห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
ไหนลองเพียงสบตาสักเพลงแล้วกัน
สบตามันจะหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน
ก็เพียงสบตาเนี่ยที่กั้งบอกมีศิลปิน cover เยอะมากที่กั้งรู้จักเลยอ่ะคือรุ่นกั้งเนี่ยคือกอล์ฟไมค์
ยิ่งอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ น่ารักน่าถนอมคิดตรองใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไป ทำไม่สน หากแม้เปลี่ยนใจขอเดินด้วยคน ถึงเดินตากฝนยอมเดินตามเธอ
โอเคทีนี้
ไป เอฟนี้
ระหว่างเชื่อฉันกับเพียงสบตาชอบอะไรมากกว่ากัน
เชื่อฉันจังหวะเร็วกว่าน่าจะ
น่าจะ
สบาย
control ง่ายกว่า
คือถ้าแล้วเรารู้สึกว่าคนปัจจุบันคนยุคใหม่นั้นรู้จักเชื่อฉันมากกว่า
น่าจะรู้จักฉัน
ระหว่าง2เพลงคือตอนสุดท้ายครับเลือก2เพลงคือเชื่อฉันกับเพียงสบตาแต่เพียงสบตามันดูช้าแล้วมันหนืดไปหน่อยแต่ว่า เราด้วยแหละเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้เพลงที่มันเร็วขึ้นหน่อยคือไม่ได้ช้าขนาดนั้นเพราะกลัวว่าเอาจริงๆก็กลัวคนดูจะเบื่อด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเท่าที่คุยกับพี่จิ๊บพี่จิ๊บก็บอกอยากให้แบบเป็นคนเดียวแล้วไม่มีแดนเซอร์ไม่มีอาจจะมีเต้นนิดหน่อยประกอบแต่ไม่มีแดนเซอร์อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราก็ต้องอย่างน้อยเราก็ต้องทำ performance เอาคนดูให้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเพลงเร็วขึ้นมานิดนึงก็อาจจะดีสำหรับเราไม่เอาที่แบบช้าไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยเอาเชื่อฉัน
ถ้างั้นพี่ว่าเอาเพลงเชื่อฉัน
ครับ ได้ครับ
นะครับเพราะว่าข้อที่หนึ่งคือสนุกด้วย
ฮะ
หมอกั้งแล้วก็คนปัจจุบันรู้จักมากนะครับงั้นโอเคเชื่อฉัน
ครับ ได้ครับ
โอเคลองดูขอบคุณครับโชคดีครับสวัสดีครับ
โอเคได้ครับ ขอบคุณครับครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดไม่อยากพลาดที่จะไปร่วมสนุกและร่วมเชียร์ 6 คนสุดท้ายแบบชิดติดขอบเวทีแล้วก็สามารถส่ง SMS เพื่อขอรับบัตรได้ครับโดยพิมพ์ตัว T แล้วส่งมาที่ 4242899 แต่ต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดจริงๆครับ ในคืนวันจันทร์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาทั้ง 6 คนสุดท้ายได้รับเกียรติให้ไปร่วมงานรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาภาพยนตร์น่ารักน่ารักจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 20 มีนาคมที่จะถึงนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยรุ่นพี่ของพวกเขาครับนั่นก็คือบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วจับคู่กับนักแสดงหญิงแถวหน้าของเมือง Thai พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์และกำกับการแสดงโดยต้นนิติวัฒน์ธราธรจาก Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยและหนีตามกาลิเลโอบรรยากาศของงานในวันนั้นจะเป็นอย่างไรพวกเขาทั้ง 6 คนจะตื่นเต้นแค่ไหนเราเก็บภาพมาให้ชมกันครับ
สวัสดีนะฮะ สวัสดีต้องขอต้อนรับนะฮะทุกๆคนเลยนะฮะเข้าสู่งานเปิดตัวนะครับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สุดอบอุ่นนะครับคิดถึงวิทยาจ้า ตอนนี้ต้องบอกว่าอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะน่ารักและน่าดูนั่นก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ครับกับวงนี้เลยครับ 25 Hours
รู้สึกดีใจมากจริงๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใครว่าเป็นก่อนแล้วจริงๆตอนที่ถ่ายหนังเนี่ยทุกคนก็จะบอกพี่เบาหน่อยเบาหน่อย
ใช่
วันนี้ไม่ได้พกรีโมทมา
ผมพูดเบาๆก็ได้เลยครับ ผมคิดท่าเพลงไม่ต่างกันมาแล้วครับ
ไม่ต่างกันกับใจ ฉันหรอก
เต้นแบบว่าเต้นตามเรื่องตลกตลกครับ
ยังไงอ่ะให้พี่ต้นร้องอีกว่า อ่ะพี่ต้นชื่อ
สิ่งนั้นที่ ไม่ต่างกัน กับใจ ฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอ สัมผัส
เดี๋ยว นี่ จะทำท่านั้นบอกก่อนสิ
พี่บีเล่นมุกฮาดิมุกอะไรไม่รู้เล่นเนื้อเพลงอะไรไม่รู้อะไรหลอกอะไรไม่รู้ ฮาดิ
สิ่งนั้นคือแล้วแต่คนที่คืออะไรสิ่งนั้นผมก็ก้มหน้าเฉยๆมันเป็นท่าของผม ที่เธอคือนางเอกสัมผัสผมจากมือเข้ามา
นี่แต่ว่าไม่ต้องให้เขาทำเธอทำท่าสิ่งนั้นดีกว่าสิ่งนั้น
ผมจะเอามือเขา
เธอไม่ก็ทำท่าได้หรอสิ่งนั้นพอทำสนุกมากเลยพี่เชื่อ
สิ่งนั้นที่สัมผัสคือมือมันต้องว่าขึ้นมาแล้วก็มาจับที่ใจของ
อ๋อ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์อบอุ่นอบอุ่นน่ารักนะคะคิดถึงวิทยา 20 มีนาคมนี้อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้ววันนี้หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการชมภาพยนตร์นะคะขอบคุณมากค่ะ
เรื่องย่อคร่าวๆเหมือนความรักมันเกิดขึ้นจากไดอารี่ครับ
มันคือเหมือนการคิดถึงของระหว่างคนสองคนที่ไม่เคยเจอหน้ากัน และเหมือนผ่านโดยไดอารี่อันเดียว
และก็ทำให้ผมรู้จักกับ ใครคนหนึ่ง
ครูผู้หญิงคือครูแอนนะครับเขาแหกกฎเขามีรอยสักอยู่นะครับเป็นรูปดาวอย่างเงี้ยแล้วคือผอ.ไม่ชอบแล้วก็โดนย้ายไปที่โรงเรียนเรือนแพ
วันแรกของการถูกเนรเทศ โคตรเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจู
พอมาอ่านไดอารี่เนี้ยมันก็เหมือนกับว่าไดอารี่เนี้ยมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนสองคนครับคือมันคือการให้กำลังใจกันคือการพูดคุยกันผ่านไดอารี่ครับ
เธอชื่อแอนครับเป็นครูคนก่อนของที่นี่
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร
เนี่ยเหรอครูแอน
ไม่ใช่คนนี้ครูจีจี้แต่แขนอันเนี้ยของครูแอนหนูจำดาวได้
ฉันก็รู้สึก
พี่บีเขาเหมือนเล่นเป็นตัวเองอะครับ เล่นเป็นธรรมชาติมากเลย
ครูชื่อ สาง
เขาดูเล่นเป็นธรรมชาติน่าเลยครับชอบ
คำที่พูดออกมาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นตัวพี่เขาจริงๆอะ
จงเติมกลุ่มคำที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นน้ำใจให้เติมว่าไมตรีเข้าใจไหม
ครับ
พอระหด
มาก
ไม่ใช่ๆอดทนเว้ย
สุด
เขาสามารถมีความรู้สึกดีๆให้กับการให้กันได้โดยที่แบบ ไม่ต้องเจอกันอะมันก็ซึ้งดีครับ
วันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนวาดรูปครูแอน นี่ครูแอนเหรอ
ครับ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ
รู้สึกว่า พี่บี้ก็น่ารักมากค่ะเรื่องนี้ก็ตัวเนื้อเรื่องอะค่ะทำออกมาคือดีมากเลยอะก็สนุกมากค่ะเวลาดูแล้วรู้สึกเหมือนคิดถึงใครสักคนหนึ่งเลย
สนุกครับ
สนุกครับ
สนุกครับสนุกชอบมันลุ้นดีครับคือมันลุ้นทั้งเรื่องเลยว่า เมื่อไหร่จะเจอกันนาที
มีให้ลุ้นตลอดหลายอารมณ์
ผมรู้สึกเหมือนอกหัก ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียนแล้วก็ การคิดถึงครูแอน
แบบดูแล้วเราแบบคิดถึง ใครก็ไม่รู้ดูแล้วอิน
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ 6 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ด้วยนะครับ รักใครชอบใคร อยากให้ใครได้ไปต่อบนเวทีนี้แล้วก็ส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายได้ใหม่ในรายการ The Star Daily เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง X Channel และ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวันสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ